เจริญพรท่านนักรมหาเศรษฐีผู้ฤดีผ่องผุดดังแก้วใสแพทย์หญิงนพัสเฉลิมพรพง์ผู้มีชัยมีหะไทยคำสา์รรพระจอมไตรมาบัดนี้ขอแจ้งข่าวความคืบหน้าว่าศาลาแก้วไกธรรมซ่อมถึงไหนขณะนี้ได้ปรับปรุงระบบไฟทำพื้นใหม่ในห้องปฏิบัติธรรม ตัวอาคารที่มีการชำรุดก็ซ่องพุดหยุดรอยรั่วมีให้น้ำฝนผ่านช่องหลังคาแล้วก็ทำพื้นเปียกน้ำท่วมปริ่มจนไหลนองแม้ว่าการปรับปรุงยังไม่เสร็จแต่ก็เสซ็จจัดโครงการนำร่องโดยให้ผู้มีบุญนั้นได้จองได้มาลองใช้ปฏิบัติธรรม จะสุกเสาอาทิตย์แล้วสองรุ่นทั้งสองรุ่นเริ่มนั่งกันตอนตีสามส่วนรุ่นสองทานวีแกนทุกมื้อยามวันที่สามก็มารับดวงแก้วไปเป็นดวงแก้วโรสบอสสีชมพูไว้เพื่อดูตรึกระลึกถึงบุญใสว่าต้องนั่งสมาธิทุกวันไป ดวงนี้ให้ผู้มาครั้งแรกนี้ส่วนผู้ที่มาครั้งต่อๆไปก็จะได้ดวงแก้วใสสดสีกรอบกลีบบัวสีทองแสนดูดีมีเอาไว้เพื่อหน้าที่ผู้นำบุญจึงแบ่งบุญอันนี้ให้ทุกท่านที่ช่วยกันซ่อมบำรุงสนับสนุนให้ได้มีโครงการดีได้ทำทุน ขอทุกท่านจงได้บุญเยอะๆจะและขอเชิญผู้มีบุญทุกๆท่านมานั่งกลั่นให้ใจเราใสกันนะในสถานที่เป็นสัปาปะยะณนะเขาแก้วสเสด็จเพชรอารามด้วยปรารบความเพียรอย่างอุกฤษแบบชนิดตื่นมานั่งตีสามณภายในแก้วไก่ทำที่มีความ สวยงดงามดูแล้วช่างใจสบายและเชิญชวนทานอาหารเป็นวีแกนเป็นสิ่งแทนเนื้อสัตว์ทุกพันสายแต่รสชาตินั้นอร่อยอย่างมากมายทานแล้วหายคิดถึงเนื้อสัตว์เลยนะวันอาทิตย์ก็มารับรสคอดกันนำไปกลั่นในกลางดวงกลางองค์พระแล้วก็ต่อด้วยไปหล่อองค์พระ บรุมะพุทธเจ้าด้วยใจใสสะอาดเอ่ยฉันมาปฏิบัติคำนักเขาแก้วเสด็จให้ใจหยุดสำเร็จจนดวงรมนั้นเสด็จมานาคานที่เจ็ดให้สำเร็จยุนเป็นตัวสำเร็จ